วันนี้ได้ทุเรียนเนื้อดิบแข็งมานะคะ ก็เลยจะนำมาทำเมนูบวดกะทิทุเรียนไว้ทานกันค่ะ เมนูนี้ทำง่ายส่วนผสมน้อยแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ ค่ะเราก็จะใช้เป็นทุเรียนดิบแก่นะคะ ที่เนื้อยังแข็งๆอยู่นะคะ ก็นำมาผ่าครึ่งแล้วก็เอาเมล็ดออก จากนี้ก็นำมาหั่นเป็นชิ้นตามต้องการได้เลยค่ะสำหรับวันนี้เราได้เนื้อทุเรียนมา แปดร้อย กรัมนะคะ ได้แล้วก็นำกะทิใส่หม้อค่ะ วันนี้เราใช้เป็นกะทิสำเร็จรูปนะคะจำนวน สามร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยน้ำสะอาด สองร้อย กรัม ใบเตย สองถึงสาม ใบ แล้วก็เกลือป่น สามส่วนสี่ ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะสำหรับสูตรนี้ก็จะหวานกำลังดีไม่หวานมากนะคะ ใครทานหวานสามารถเติมน้ำตาลเพิ่มไปได้ค่ะ เราก็จะเปิดไฟเคี่ยวให้ตัวน้ำตาลละลายนะคะ จากนี้ก็ใส่เนื้อทุเรียนที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ ก็กดๆให้เนื้อทุเรียนโดนน้ำกะทิให้ทั่ว แล้วก็ต้มต่อนะคะ จนเนื้อทุเรียนของเราสุกดีค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆเลยนะคะ เนื้อทุเรียนของเราก็จะมีสีที่เหลืองเข้มขึ้นแบบนี้นะคะ ก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะสำหรับรสชาติที่ได้เนื้อทุเรียนเขาก็จะมีความนุ่มละมุนลิ้นหอมกลิ่นทุเรียนเข้ากับน้ำกะทิมากๆเลยค่ะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปลองทำทานกันดูนะคะ